สวัสดีนะครับ สวัสดีฮะ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ กับงานโกดังขนาดสูงนะครับ ระบบไฟสามเฟสสี่สาย แต่นะครับ เป็นการทำไฟแบบง่าย นะฮะ ก็อยากจะให้เป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนที่คิดทำไฟแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าต้องมีคนทำแบบนี้แน่ๆเลยเอาจริงๆนะฮะ แบบเนี้ยถ้ามีการขอมิเตอร์ มีการอะไรเกี่ยวกับ ขอระบบไฟขอ เข้าอาคารใหม่สามเฟสสี่สาย แบบนี้คิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ <coughs> อันนี้พอดีเขา เขามีมองเขาอยู่แล้วเนาะเขามีอะไรของเขาระบบไฟอยู่แล้ว ผมแค่มาทำเสริม แล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาซื้อมาให้นะครับ เขาขอแบบง่ายๆนะครับ ของจะไม่ครบ นะฮะ ก็ต้องทำ ถามว่าได้มาตรฐาน อะไรไหมก็ก็ระดับหนึ่งนะครับ ย้ำนะฮะ ไม่ดราม่าเนาะ ให้ดูแนวทางนะครับ เผื่อจะมีใครทำแบบนี้แล้วเป็นประโยชน์กับท่านได้ไม่มากก็น้อยก็ยังดี ไฟสามเฟสสี่สายที่ทำมานี่คือเป็นลักษณะของโกดังสูงๆเขาจะไว้ปั้นอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มีมอเตอร์อยู่ลูกนึงเนาะ <coughs> อ่ะผมไม่ให้ดูตรงโกดังนะครับ แต่ว่าให้ดูตรงจุดควบคุมเลยดีกว่า ง่ายๆ เน้นประหยัดเน้นใช้งานนะครับ อันนี้คือชุดเสาเขาเรียกอะไร เสากลางกลางอาคารเลยนะครับเนาะ เอ่อ เขาซื้อคัทเอาท์สามเฟสร้อยแอมป์มาให้ผมหนึ่งตัว นี่นี่ยี่ห้อนี้เลยครับเนาะ นะครับ ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ เนาะ มีอะไรมั่งอ่ะ นี่มีเบรกเกอร์ มีสวิตช์มีปลั๊กนะครับ เสาต้นเดียว อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบาย รวมๆก็คือมีมอเตอร์เนาะยังไม่ได้ซื้อมา มีไฟสามเฟส ไฟสามเฟสเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ตามดำเทาตามที่สติกเกอร์หมาย mark ไว้ มีสายดิน สาย อ่า ไม่ใช่สิ เขาเรียกอะไร สาย เอ็น นะครับ จ่ายให้วงจร เนาะ ของทุกอย่างที่ซื้อมาให้อาจจะไม่ครบนะครับ ต้องมีการ ดี ไอ วาย หรือการดัดแปลงเพื่อให้ใช้ได้งาน เออ เพื่อให้ใช้งานได้นะครับ ที่นี่เป็นทุ่งนานะครับเนาะ เอาจริงๆก็ของไม่ครบแบบเนี้ยซื้อมาแล้วมันต้องใช้เวลาในการทำ ผมก็เลยรีบทำ เพื่อเขาจะได้ใช้ไฟก่อน แล้วก็ต้องเอาอุปกรณ์ที่เขามีมาทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ คัทเอาท์ก็เป็นคัทเอาท์สามเฟสทั่วไปไม่มีแผงรองด้วยนะครับ ไม่มีแผงรอง ถามว่ามีผลอะไรกับไหม ไม่น่ามีเพราะเป็นเซรามิก เนาะกระเบื้องเซรามิก นะครับส่วนสวิตช์ปลั๊กมีหนึ่งหลอดหนึ่งปลั๊กก็ปลั๊กทั่วไปไม่มี กราว เนาะคันจะเอาไอ้พวกสวิตช์ปลั๊กมาผ่านเบรกผ่านไอ้เขาเรียกอะไรครับเอาโดยตรงก็ดูจะใหญ่เกินไปเพราะมันร้อยนะฟิว ก็เลยมาผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ ทำไมต้องสามสิบแอมป์ โอเค ก็ นึกภาพนะครับเขาใช้เชื่อม เนาะยี่สิบ สิบห้าน่าจะตัด ก็เลยเอาสามสิบใส่ให้ แล้วก็ทำเป็นหลอดขึ้นไปหา ทำท่อขึ้นไปนู่นครับไปหาหลอดหนึ่งหลอดก็เป็น แอล อี ดี ยาวทั่วไปนะครับ เนาะส่วนเมน ไม่ได้ใส่ท่อด้วยเป็นเบอร์ยี่สิบห้าอลูก็ก็รัดด้วยกิ๊บกิ๊บก็คือเป็นลักษณะของลวดแบนนะครับนี่ระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน ขึ้นไปนู่นเกาะไปเลยเกาะไปกับไม้เลยนะครับแล้วก็นู่น ไปเข้าตรงนู่นแล้วก็ยิงไปหาตัวนู่นเชื่อมมานะครับเชื่อมมาจากเสานู่น นะครับเนาะ โอเคนะครับน้ำย้ำนะฮะเน้นใช้งานนะครับไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบนี้นะ ทำจริงๆแบบนี้ท่านอาจจะไม่ผ่านแล้วนะครับการไฟฟ้าคงไม่ให้หรอกครับแบบนี้ แต่นี่เราเราเน้นใช้งานเนาะเป็นที่สถานที่ส่วนบุคคลถามว่าได้มาตรฐานไหม ระดับหนึ่งนะครับไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็แค่เอาไว้ใช้งานเฉยๆโอกาสหน้าถ้าเขามีทุกงบมีอะไรเขาให้ทำการปรับแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ก็ว่ากันตามนั้นนะครับนี่ก็เป็นสายที่ส่งไปให้กับชุดหนึ่ง เป็นชุดมอเตอร์เครื่องโม่อะไรก็ว่าไป นะครับส่วนไฟที่เอาก็คือ มันจะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม ผมเอาเฟสสามเนี่ยไปให้กับโม่ส่วนไอเฟสสองเนี่ย วางไว้ส่วนไอเฟสหนึ่งเนี่ยผมเอาไปใช้กับ ชุดแสงสว่างกับปลั๊ก เนาะ balance เฟสได้ไหมไม่ไม่ได้ balance นะครับเอาเฟสที่ง่ายใช้ สะดวกเลยนะครับใช้เฟสไหนส่วน neutral <coughs> ไอ้ neutral นี่ก็จะเป็นอะไรที่นำเสนอให้นะครับ ชุด ดี ไอ วาย แบบง่ายๆคือของเขาไม่มีเนาะ อันเนี้ยเป็น neutral หลัก ที่มาจาก บ้านมาจากตู้เนาะตู้ที่อีกอีกที่หนึ่ง หรือว่านี่ต้องการไฟฟ้าก็ได้ ไอ้น็อตตัวเนี้ยมันเป็นน็อตทั่วๆไปเบอร์สิบสี่นะครับที่ผมเอามายึดติดกับแผง พี วี ซี ไม้ที่เขาก็เอามาให้ผมอีกทีหนึ่ง ไอ้ neutral ตัวเนี้ยมันต้องมีการพ่วงไปให้กับ เนี่ยครับชุดเนี้ยเนาะใส่เบเกอร์ชุดนี้ไปหาที่มอเตอร์ทีเนี้ยมันไม่มีบาร์ทองเหลืองทองแดงอะไรให้ผมเลยนะครับ ตามหลักต้องใส่ตู้ครับเนาะ เป็นลักษณะตู้ฝาปิดเปิดกันอะไรก็ว่าไปอันนี้มันเปลือยๆนะฮะอาจจะดูไม่สวย ผมก็พยายามจะหา ดี ไอ วาย ยังก็ได้ให้มันมันมันมาเข้ากับ ก็เลยไปนึกถึงน็อตตัวนี้นะครับน็อต เนี่ยแล้วก็ใส่หางปลาตรงเนี้ย แล้วก็หางปลาตัวเนี้ยใส่พ่วงมาอีกบะอีกอีกน็อตตัวหนึ่ง นะครับเนาะเพื่อที่จะจ่ายให้กับไอ้ขาตัวนี้ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ วนเห็นไหมฮะ มันเป็นลักษณะของการ ดี ไอ วาย เนาะ นะครับ ทำแบบนี้ไม่แนะนำนะฮะ แต่มันเป็นลักษณะที่หน้าหน้างานแบบ จำเพาะนะครับ ต้องทำ ที่แรกกะว่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ย มาจำลงกับตัวนี้เลยกับตัวนี้เลย ก็มานั่งคิดเออถ้าเกิดว่าหน้าเขาจะรื้อจะถอนเราจะแก้ไขหรือจะเพิ่มเติมมันจะยากนะครับ ผมก็เลยเอา ดี ไอ วาย เอาไม่ใช่ ดี ไอ วาย ก็คือเออเหมือน ดี ไอ วาย เนาะก็คือดัดแปลงเอาน็อต ตัวนี้มายึดกับไม้เอาน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนสุดแล้วใส่หางปลารัดด้วยทองเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเอาสายทองแดงมารัดเลย แบบนี้อยู่ได้นานไหมฮะไม่นานนะครับแต่ถ้าอยู่ในที่ร่มก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักปีสองปีขี้เกลืออาจจะขึ้นนะครับเดี๋ยว คือมันเป็นการ save ค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของบ้านเจ้าของร้านนะครับที่เขาให้ผมมาทำ เขาซื้อของมาให้ก็ก็ค่าใช้จ่ายก็ อาจจะ save ลงมา เยอะเลยนะครับ มันเป็นการทำงานที่แบบรวบรัดเนาะ <laughs> ไม่ได้แนะนำให้ท่านต้องทำแบบนี้นะ ย้ำนะครับมันเป็นการดัดแปลงเนาะ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับการเข้าท่ออะไรก็ทั่วๆไปใส่ท่ออ่อนอะไรประมาณนี้เนาะเสาหนึ่งต้นอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ใส่นะฮะเห็นไหม เน้นนะครับเน้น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 ใช้งานนะครับเน้นแบบ ประหยัดนะครับท่านจะไปทำแบบนี้ในสวนของท่าน ก็ได้ เผื่อว่ามันเป็นการ แนวทางให้กับใครหลายๆคนที่คิดจะทำแบบนี้นะครับเนาะ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะนะฮะ <coughs> ถ้าให้ดีก็ต้องใส่แผง พี วี ซี หรือไม่ก็มีตู้ควบคุม ฝาปิดเปิดกันมันซะมีบาร์ทองแดงทองเหลืองแล้วก็ว่าไปเนาะมีบาร์กราว อันนี้ ด่วนจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ดูนะครับภาพรวมอาจจะไม่ดีพอนะฮะ แต่ก็คิดว่ามันก็ได้น่าจะได้ระดับได้เขาเรียกอะไรมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับ กับการทำงานที่เน้นใช้งาน เราจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าของนะฮะ เนาะ เขาเอาของมาให้แล้วก็อธิบายเขาฟังแบบนี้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 ดีที่สุดแบบนี้ไม่ดีที่สุดแบบนี้ได้ที่ประมาณนึง เขาเข้าใจโอเคจบ เราก็ทำให้เขาตามที่เราได้ของนะครับ ของมีประมาณไหนก็ทำได้ให้ให้มันดีที่สุดนะครับเนาะ นะฮะ ก็แนวทางครับเนาะไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ แนวทางการทำไฟระบบไฟสามเฟสสี่สายแบบง่ายโดยใช้คัทเอาท์ร้อย พี ควบคุม นะฮะ โอเคครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ